เอาวันนี้มีจัดส่งไปไหนนะนี่
ไปอำเภอทุ่งสงจังหวัด
อ่า
นครศรีธรรมราช
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกนั่นก็ได้ เป็นสาย PD กัดปากPD กัดปากอันนี้จะพวกนี้จะกัดปากกัดยอดปากกับอินโดกัดปากเพราะว่า PD นี่ หมดเหลือแต่รอยใหญ่ใช่ไหมเหลือแต่รอยใหญ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ละ
1.6 ขึ้น
มีกัดกันในบ่อบ้างอันนี้เป็น อินโดกัดปาก กำลังเตรียมตัวส่ง อินโดนี่จะอยู่ในแก้ว แต่ว่าพวกไอ้ PD นี่จะว่ายน้ำมาละ ว่ายน้ำมาครั้ง
หมักแล้ว
หมักแล้วก็ว่ายน้ำละ อันอินโดมันจะเป็นปลาสดหน่อยเพิ่งจับมาได้แค่เท่าไหร่2 วัน อินโดกัดปากพวกนี้จะกัดปากหมด
PD ใช่ไหม
PD